โอ๊ย มดลูกกูเคลื่อนมาแล้วล่ะ หลุมก็จะแม่หลาย จักปีจักปีกับบัฒนาจะเถื่อบ้านเฮานี่ มีพยาบาลกับพยาบาลไปแต่สิแตก นั่งตั้งแต่แดกงบอยู่หั่นเว้ย
ถ้ากล่าวหาว่าพวกกูโกงกินอ่ะ ไหนหลักฐาน
โคตรแม่มึงเอ้ย กูมาก้ามสิว่าว
โชคชัยลูกผม เรียนจบการเมืองการปกครองมานะครับ
บักผู้ใหญ่บ้านมันส่งลูกมาลงสมัครแม่นบ่ คู่แข่งในสมน้ำสมเนื้อของมันอ่ะ ก็คือกู
แล้วแต่เขาจิตซ่าอยู่ให้หยัง ลุยกันเลยไป
เฮาต้องโทรนำหมู่จากกรุงเทพโทรนำเพื่อนสาว มันยังสิคบแก๊ง
อ้าวเซินสลาลา
ถ้าหนูได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบอกได้เลยค่ะ ว่าบ้านเฮาบ่มีหลุมมีบ่ออีกต่อไปข่อยนี่ล่ะสิเกณฑ์กะเทยไทบ้าน ไปถมซอยกันค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง มีบุญมีงานบ้านเฮาสิบ่จ้างหนังอีกต่อไปจ้างหมอลำอย่างเดียว คณะน้อยๆบ่เอา บ้านเฮาต้องระเบียบ ประถม เสียงอีสานเท่านั้น ฝากลูกในบ้าน หวานในสวนไว้อีกสักคนเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์2เบอร์2เบอร์2จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีเวลาตั้งหลายมือ มึงคือสร้างโง่แท้เหรอ ศาสตร์นี่มึงจะได้เรียนจบนำหมู่บ่ สัมพ่อแหละแหม มึงเรียนบ่จบสูงๆนำหมู่จักเทื่อนั่น
เออก็กูมันงอ กูไม่ไปยัดได้สูงกูจะมึงดอก ถ้ามึงไม่อยากมีมึงงอคือกู ก็เลิกคบกับกูก็ได้ กูบ่ว่ามึงดอก
กูว่านะ งานที่ใช้สมองหลายๆจั่งซี้ มันบ่เหมาะดอกกับซุมกะเทยอย่างซุมหมู่มึงอะ พู้น ไปหาเต้นหน้าฮ้านหมอลำอะ คือจั่งซุมมึงเคยเฮ็ดอะ มันดีแล้ว
คันกฎหมายบ้านเมืองเฮ็ดหยังซุมนี่บ่ได้ กูนี่ล่ะสิยึดอำนาจพวกมันเอง เตรียมตัวไว้ พวกเฮากำลังสิมีงานใหญ่
แซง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 จอดจอด มาเอาพี่แดงลง
กะเทยไทบ้าน นี่คือผลผลิตของชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการในปีนี้ค่ะท่านปลัด
เมื่อปีที่แล้วหมู่บ้านหนองกลางโคกของเฮายังแห้งแล้งอยู่เลยว่าเป็นตาสิแตก ตกมาปีนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้องยกความดีความชอบให้แม่ผู้ใหญ่เด้นี่
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะท่านปลัดขีก
ปลาร้าซื่อๆก็ได้
ค่อยว่าปีหน้านะสิเขียนโครงการไปของงบประมาณจากทางรัฐบาลมาขุดลอกคูคลองให้ได้ชาวบ้านมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีจะว่าดีบ่
เออ ดีค่ะ ตอนใด
ปีหน้าค่ะท่าน
ถามว่าตอนใด
เอาอีห่านี่แหมก็ยังว่าปีหน้าเตะปากอีห่านี่สักบาทกันนะ
กูถามว่าผู้ใดมึงสิเศร้าเหยียบตีนกูเนี่ยเหยียบตีนกูหลายเทื่อแล้วเด้ออีแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ขอโทษค่ะท่านปลัดขีก
งุ้ย